ซับเจ็ดแท็กของสีแดงมาแล้วนั่นเองนะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวทีนี้คลิปนี้ผมจะมาตอบให้แล้วกันนะสำหรับบางคนที่กำลังเลือกอยู่ว่าเฮ้ยจะเล่นเจ็ดแท็กดีไหมนะครับซึ่งเจ็ดแท็กอันนี้มีอะไรบ้างนะครับมันจะเป็นในส่วนของเอาพวกตระกูลชาลอตนะครับแล้วก็มีราชวงศ์เนาะที่มันเพิ่มเพิ่มเติมมานะหลักๆก็มีเพียงแค่นั้นแหละครับตระกูลชาลอตกับราชวงศ์นะหลักๆเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะแล้วก็ในส่วนของอีกเซตหนึ่งที่เราเล่นกันอยู่นะปัจจุบันเนี่ยคือเซตโซออนเดี๋ยวทีนี้ผมจะมาตอบให้ว่าเออจะเล่นเซตไหนดีนะครับซึ่งผมบอกก่อนว่าไม่มีเซตไหนแพ้ใครกว่ากันเออเดี๋ยวสีแดงมีเจ็ดเทพโจรสลัดด้วยนะครับซึ่งอันนี้มันไม่มีนะแล้วเดี๋ยวทีนี้จะมาคุยกันว่ามันต่างกันตรงไหนนะครับแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยต้องเอาให้ดูกันก่อนสักเล็กน้อยเนาะมันต่างกันที่สามแท็กนะก็คือหนึ่ง ในส่วนของเจ็ดเทพครับซึ่งเจ็ดเทพเนี่ยมันยืดระยะเวลาของสถานะผิดปกติไปอีกอ่าอ่าเช่นสมมติว่ามันอยู่สักสิบวิ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นสิบสามวิโดยทันทีคือมันจะนานขึ้นครับห้าวิก็จะเป็นเจ็ดวิในแนวนี้ครับอย่างเช่นคิสรุโดน น้ำแข็งของคุซันอยู่วิเดียวมันก็จะเป็นสองวิแทนในแนวนี้นะครับเห็นผลนะไอ้สองวิเนี่ยเห็นเห็นผลชัดมากอยู่นะแล้วก็ในส่วนของราชวงศ์ครับ อ่าตรงนี้เมื่อฆ่าได้เด้งเลือดอันนี้ดีแน่นอนอยู่แล้ว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเยอะด้วยนะครับแล้วก็ตระกูลชาลอตครับความเสียหายตามปกติจะลดลงเมื่อเลือดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปทั้งสามแท็กนี้ผมจะบอกว่าได้ใช้ทั้งหมดเลยดังนั้นผมเลยไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีนะคือดีเลยแหละแต่ทีนี้มันมีคำถามคือเอ้ยแล้วอย่างเงี้ยจะเอาอันไหนดีวะระหว่างของตระกูลชาลอตหรือโซออนดีถ้าถามผมเนี่ยเอาดีที่สุดคือมีสองอันอันนั้นดีที่สุดอยู่แล้วนะครับเช่นบางแผนที่เป็นอย่างสถานะล้วนๆอ่ะอ่าเราก็เล่นได้เลยแต่ทีนี้เราก็ต้องเข้าใจก่อนครับว่า หลังๆมาเนี่ยตัวละครมันกันสถานะแทบจะทุกตัวเลยครับผมเลยอยากให้เข้าใจนะตรงนี้ก่อนว่ามันมันกันแทบหมดจริงๆนะไอเนี่ยอยู่ธงก็กันสายมัดส่วนใหญ่ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมแป๊บเดียวก็หายละ หรือว่าไอสายโล่โอสายสายโล่นี่ยิ่งแบบกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยอะหลังๆมานี่คือโล่กันทุกตัวใช่ปะสายหมัดไม่แปดสิบก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เหลืออาจจะเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไหมก็ค่อยว่ากัน ดังนั้นเท่ากับว่าเจเทพโจรสลัดอาจจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ที่มันจะได้ใช้จริงเนี่ยคือตีปกติลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับกับในส่วนของ อ่าค่าได้เราเด้งเลือดเนาะโอเคในส่วนของเอ่อเซตตรงนี้ล่ะมันดียังไงก่อนต้องอธิบายเนาะจะได้เข้าใจตรงกันโซออนเนี่ยคือลด damage ไปเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะตีจากท่าที่เสียเปรียบด้วยนะเท่านั้นด้วยนะอ่ะเสียเปรียบเท่านั้นนะครับแล้วก็ในส่วนของกลุ่มร้อยศูนย์ครับตีแรงขึ้นมันจะสลับกับชาลอตอันนั้นลดลงอันนี้เพิ่มขึ้นนะครับ ก็หลักๆมีเพียงเท่านี้แหละอ่ะเออใช่ไหมใช่ใช่ใช่หลักๆก็มีเพียงเท่านี้ครับไม่มีอะไรเพิ่มเติมมากมายครับแล้วทีนี้เอ้ยอย่างเงี้ยจะ เอา tag ไหนดีผมก็จะบอกว่าเพื่อนๆต้องเลือกเอาเลยแหละแล้วก็ที่เหลือเนี่ยถ้าเรามีครบทั้งสอง tag ถึงณ patch patch นั้นที่เล่น tag ไหนได้คุณก็เล่น tag นั้นเป็นเป็นแบบตัวตั้งต้นไปเลยอ่ะเช่นถ้าอย่างเอ่อเทรดณณตอนนี้นะถ้าณตอนนี้นะคุณใส่อะไรก็ได้เพราะว่าอย่างตัวละครที่เราเล่นกันนะเป็นหลักสีแดงนะอันนี้เราจะคุยแค่สีแดงนะครับมันจะมีแค่ในส่วนของคิสรุกับเอ่อคูมะซึ่งสองตัวนี้แม่งไม่มีสถานะเลยเห็นปะแต่ถ้าคุณจัดเจ็ดแท็กแบบเมื่อกี้ของไม่ใหญ่ฆ่าได้มันก็เด้งเลือดอยู่ดีนะยังไงแม่งก็ดีใช่ไหมอ้าวอย่างนี้ก็ได้ก็ได้เล่นสิถูกครับแต่ว่าทีนี้การตีปกติมันอาจจะไม่เหมาะอ่ะแม่งก็เป็นอย่างนั้นอีกแล้วนะสุดท้ายเนี่ยผมก็เลยอยากย้ำว่าอ่าคุณจะเอาอันไหนก็ได้อันนี้คือคำตอบของผมนะที่ให้ได้อันไหนก็ได้แต่ดีที่สุดคือมีสองอันและเลือกว่าเฮ้ยตอนนี้เล่นแท็กไหนดีถ้าถามผมนะเอาแบบเทรดปัจ ปัจ ปัจจุบันนะถ้าเป็นผมนะเล่นเจ็ดแท็ก <laughs> ถ้าเป็นผมนะเพราะว่าอะไรใช่ป่ะก็ไอเนี่ยมันฆ่าได้คิซูรุแม่งก็แนวฆ่าได้เท่ากับว่ายังไงแม่งก็ได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แน่นอนอยู่ละเออถ้าเป็นผมไงแล้วส่วนใหญ่มันตายที่ skill กันอยู่แล้วมันไม่ได้ตายจากการตีปกติยกเว้นว่าเฮ้ยวันนี้เราจะเอาเอามาฆ่านิกะแต่ฆ่านิกะจริงๆอ่ะคิสรุอ่ะเจอนิกะมันก็ลำบากอยู่แล้วใช่ป่ะถ้าตีปกติกว่าจะตายแม่งยากสู้เอาคูมา skill สองมุกผายจบง่ายกว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นคำตอบให้กันละกันถ้าถามผมนะเจ็ดแท็กดีกว่านะ patch ปัจจุบันที่เหลือก็ดู patch ในอนาคตเอากันละกันอย่างสมมุติว่าถ้าเป็นสายโล่สมมุตินะสีแดงสายโล่เช่นอ่าอย่างอันนี้แค่ยกตัวอย่างอนาคตสมมุติว่าหนวดดำมาสีแดงแล้วกันคุณอาจจะได้กลับมาเล่นโซออนเห็นไหมเท่าเท่าเท่ากับว่าไอ้ตอนนี้เราเลยตอบไม่ได้ไงที่มันมันจะได้เป็น meta meta นั้นเท่านั้นเลยตาม meta เลยครับผมผมเลยตอบไม่ได้เฉพาะว่าอันไหนดีสุดเท่ากับดีสองอันนั่นแหละแต่อันไหนดีกับ patch ไหนก็อยู่แค่ patch นั้นน่ะตัวละครอะไรแค่นั้นเองถ้า patch สถานะเยอะค่าเยอะอะไรเงี้ยอ่ะก็เล่นคิสรุไปในแนวเนี้ยแต่มันพูดยากกว่าสุดท้ายต้องดูตาม meta แล้วกันเดี๋ยวหลังจากนี้สีแดงผมน่าจะบอกให้ด้วยครับว่าอ่าใส่ซับไหนดีเนาะก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะได้คำตอบกันไปเนาะในท้ายที่สุดก็อยู่ที่ patch นั่นแหละครับว่า patch ไหนเล่นแบบไหนก็ค่อยเลือกกันตาม patch patch เท่านั้นเองแต่แบบนี้ตอบไปเลยว่าเจ็ดแท็กดีกว่าเนาะ